มาแนะนำพี่ๆทุกท่านเป็นชุด 4x4 นะครับในราคา 79,990 บาทนะครับส่วนจะเป็นชุดอะไรอยู่ด้านหลังผมเลยครับ ก็สำหรับในชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับตู้ลำโพง 18 นิ้วนะครับจำนวน 4 ใบ อยู่ตรงนี้เลยครับผมจำนวน 4 ใบนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตู้ของ Hippo Audio นะครับผมก็เป็นตู้ BB นะครับผม 8 นิ้วนะครับตะแกรงฉีกครับขอบเหล็กลงสีระเบิดนะครับจำนวน 4 ใบนะครับเสียงแจ่มๆนะครับแล้วก็เสียงกลางนะครับเป็นตัว SC นะครับ SC 112นะครับจำนวน 4 ใบเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นดอกเสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ พร้อมตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์ด้านในหูจับเหล็กนะครับพร้อมทุกอย่างด้านข้างนะครับด้านหลังก็เป็นเพจอย่างดีนะครับผมเพจหลบฝนแล้วก็สลักลูกปืนนะครับส่วนในชุดเครื่องเซอร์นะครับเป็นของ โปโยโรเทคครับผม QU นะครับ 12 FX นะครับซึ่งตัวนี้ก็ 12 ช่อง Input นะครับแล้วก็รองรับบลูทูธ USB นะครับตัวนี้ Effect 24 โปรแกรม EQ อีก 9 band นะครับ Output นะครับ และก็ในชุด rack นะครับก็จะมี Equalizer ครับ EQ นะครับ VQ 231 นะครับ 1 ตัว EQ 31 band นะครับ 2 ชั้น ของ My NPE ครับแล้วก็ cross ใช้เป็นของ 234 XL นะครับตัวนี้เป็น cross 3 ทางนะครับ1ตัวผมพลังครับเป็น My NPE ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น HV 41,000 นะครับกำลังขับ 8 โอห์มอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 4 โอห์มก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับตัวนี้ก็เหลือๆครับกับชุด 4x4 ตัวนี้ได้สบายเป็นระบบ cut head นะครับพร้อม rack คมสันนะครับผมตัวนี้ก็ 6U นะครับสวยๆพร้อมสายลำโพงพร้อมสายสัญญาณนะครับเบ็ดเสร็จนะครับชุดนี้อยู่ที่ 79,990 บาทส่วนแนวเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผม
The best. ใครเอวดีโชว์หน่อยพี่จ๋า เฮ้ อาภาพเพื่อนค่ะ ชีวิตเย็นแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี อาทุกคืนละต้องมายืนละเลงอะไล่ลำทั้งเพลงด้วยจังหวะเฮเด ไอ้ยักย้ายละสายเอวก็มีอาสายที่ขวาที่ละคือละกี่สตังค์ โอ้โห ขอบคุณพี่สาวค่ะ ล รู้ได้ไงว่าหนูชอบยี่ห้อนี้ ขอบคุณค่ะ บอดี้ยายแหลมแก่เหลา ผิวขาวคงยาวเจ้าจัง หมดเลียวแรงฟ้าลัง มีลูกคอยนั่งอาพัดเมียเอาใจ ผู้ชายคนนี้มันชื่ออีเมะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไม่กินเพียวออกตามรอบไหนไม่มีทางวันที่ควรเดียวอันหลักเธอนี่มีเสร็จทุ่มแรงแน่ๆเชียว สะเพียวไปแล้วมันก็เริ่มมันแหล่นเต็มไปมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง กว่าสามก็มากว่าสี่ก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาสิวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย
ครับผมเป็นไงบ้างครับได้ฟังน้ำเสียงไปแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบหรือสนใจชุดนี้นะครับเป็นชุด 4x4 นะครับในราคา 79,990 บาทนะครับหรือลูกค้าท่านไหนนะครับได้ฟังคลิปนี้แล้วสนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนก็สั่งได้นะครับหรือ สนใจเป็นชุดนะครับก็สั่งได้เลยครับชุดนี้ก็ 79,990 บาทนะครับใครสนใจก็สั่งได้เลยครับโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมช่างพองแล้วก็ทีมงานนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ